ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม Bang Lee สายยกกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ยะลานะครับฝนฝนแบบนี้มายะลาเออก็แปลกดีนะ แต่ว่าผมมีธุระนิดหน่อยครับ ก็เลยต้องเข้ามา เฮ้ยฝนตกตกหนักซะด้วยตกตลอดทางเลยอ๋อขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับเพราะว่าชาวบ้านผมเนี่ยฝนตกจะออกไปไหนไม่ได้เลยเล่นฝนด้วยถ้าไม่มีธุระอะไรผมก็ไม่ออกจากบ้านนะครับแต่วันนี้ถ้าเป็นต้องออกจากบ้าน เออหนาว มือก็แสบไปหมดแล้ว เอื้อ ฝนตกประมาณ สองวันสามวันแต่ว่าตกหนัก แถวๆบ้าน หมู่บ้านใกล้เคียงก็ ท่วมแล้วนะครับ หมู่บ้านใกล้เคียง เออ ทัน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  อย่าไฟแดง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 เออผ่านเออไฟเหลืองพอดี เออ โอเคครับ จะเข้าเมืองแล้วนะครับ นานๆทีจะเข้าเมืองยะลา ชตรี เดี๋ยวต้องหาที่จอดละ ฉันหนาว ก็แซงก่อนนะพี่ แซงเด้อ ถนนน่าจะลื่นไหม โอเคนะครับ ถึงยะลาที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ต้องเลี้ยวขวานะครับ ฉันจะต้องเลี้ยวขวา เขียวไป ไม่มาก็นานก็คิดถึงเหมือนกันนั้นเนี่ย นานๆทีจะได้ออก เวลา อ่าลืมบอกไปตอนนี้ผมได้ถอด เสื้อกันฝนเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราแม่งฝนไม่ตก <laughs> ตลอดทาง ตกบ่อยๆหนักก็หนักโอ้ยไม่ไหวจริงเว้ย เออฉันหนาว ที่ ฉันหนาว สามสองหนึ่งไป เป็นเป็นเป็น ว้าวแถวนี้ไม่ได้มานานวะ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เอ็นเอ็น ขอวนแป๊บ นี่ อืม เดี๋ยวนะ เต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  เต ตู้มันอยู่ไหนวะ อ๋อ ตอนนี้กำลังหาตู้นะครับตู้ เอ ที เอ็ม อันนี้ไม่ใช่ ตอนนี้ผมก็ขับไปเรื่อยดีกว่านะครับ ฮะ เออ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผมได้ลงทางตู้ เอ ที เอ็ม ยืนยันไม่เจอ โอ้ย เนี่ย ยังหาไม่เจอเลย ก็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  เออ <coughs> เหม็นชิบหาย ดำเนินการหาต่อไป หาหาให้เจอไม่งั้นอดแดก อ่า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  โอ้ ซี บี อาร์ เมื่อกี้ท่อลั่นมากเลย โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ ดูได้แล้วนะครับแต่ว่าเครื่องค้างต้องรีบหน่อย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 เร็วเร็วเร็ว ทัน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 โอ้ไฟแดง อืมก็ไม่มีนั่นก็ไม่มี ฝนตกอีกแล้ว ตกตีตกจัง เออ What the? โอเคครับทุกคนผมก็ได้เจอตู้เรียบร้อยแล้วทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับมาจากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไอ้สัสเฮ้ย เออน้ำท่วม ล่าสุดที่ยะลานะครับ <laughs> น้ำท่วม โอ้เปียกหมดแล้ว
What? What the fuck?